ไข่เห็ดเข็มทองพริกสดครับผม เมนูไข่ที่ทำง่ายๆได้ที่บ้านกันครับ ก่อนที่จะไปรับชม พี่บิ๊กฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเตรียมไข่ไก่สี่ฟองครับผม เราจะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนชาครับ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนชาครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับผม หลังจากนั้นก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนครับ นำเห็ดเข็มทองมาเรียงบนกระทะแบบนี้เลยครับผม เรียงให้ได้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ เปิดเตาได้เลย ใส่พริกสดครับ แล้วก็ต้นหอมลงไปเลยครับผม เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็เทไข่ของเราลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็รอให้ไข่สุกครับ อย่าลืมกลับด้านไข่ด้วยนะครับผม เมื่อได้ความสุกของไข่ตามที่เราต้องการแล้วก็นำมาจัดใส่จานได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองกินด้วยกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงครับ หืม รสชาติออกมาก็กลมกล่อมนะครับ มีความเผ็ดของพริกแล้วก็มีความหอมมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม